ได้ปูกี่ตัวแล้วครับเต็งหนึ่ง
ศูนย์ครับ หน้าเขาเรียน
หน้าพอเรียน อันนี้หน้าโจทย์ว่ามันหน้าพอเรียน พ่อ
ขนาดแข่งกับรถว่ายน้ำไปเร็วทำไมแม่หมูอ้วนไปได้ไง
ฝนดีคักเด้อปีนี้ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เอาพ่อเอา ปู เต็งหนึ่งมาดูสดๆเลยนะเนี่ย นี่ไง นี่ไงเต็งหนึ่งดูอะไรเนี่ย ได้แล้วปูหนึ่งตัว
ลำ
อ้าวแล้วพ่อเจ๊เห็นไงอ่ะ
เดี๋ยวมัน
หาปู อาหารเย็นวันนี้เต็งหนึ่งชอบกินปูไหม
ไม่ชอบครับ
อ้าว
ผมชอบแต่กินปลาร้า
<laughs>
ไปต้มไปเลย
หาเสร็จต้องไป ต้องหาด้วยมันจะไอ้นี่ขึ้นมา อะไร <laughs> เฮ้ยเจออีกแล้วใช่ไหม
คุณเห็นไหม
เอามันก็ปีนขึ้นมาไอ้ตาม
จ๋า
มันก็สิเกาะเกาะต้นนี้ เต็งหนึ่งต้องให้มันได้ห้าตัวนะเต็งหนึ่ง
ไม่ไม่
ปูเยอะแยะ
นี่มันเกิน